สามคำก็พังพินาศค่ะ
รอแร่ครับ
วันนี้ผมเพิ่งได้80 บาท
จำนำทุกอย่างแล้วค่ะมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เราต้องรอดค่ะ
ขอให้พ้นวิกฤตนี้ค่ะ
อดทนอีกสักพักหนึ่งมันก็คงจะดีขึ้นมั้ง
ออกเช้าขึ้นก็ตี 5เนี่ย ก็หวังว่าคงจะได้สัก200 300ก็โอเค ให้รอดไปอีกวันหนึ่ง
ทำงานในห้างเขาก็ สั่งปิด ห้าง22 วัน แล้วเราจะเอาแหวนไปจำนำไม่มีตังค์ซื้อนมลูกแล้ว
ก็คือเสร็จเลยอ่ะ มันไม่เหมือนพวกอาชีพขายอาหารขายอะไรเงี้ยมันจะมีออนไลน์อะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยเสร็จ เพราะปกติคนเขาจะเสี่ยงโชคเนี่ยปกติเขาจะมาดูเอง
เพราะลูกค้าเนี่ยที่สั่งของไปขายเนี่ยแบบเขาไม่ให้นั่งกินใช่ไหมขายตกบางเจ้าเลิกหยุดขายเลยอ่ะขายไม่ได้อ่ะ
ตามป้ายรถเมล์ธรรมดาแล้วมันเกินมีคนรอเมล์บ้างเดี๋ยวนี้หายาก
ครึ่งนึงอ่ะหายไปครึ่งนึงแหละ
ถ้าสมมติว่าหยุดงานไปวันหนึ่งอ่ะก็ขาดรายได้ใช่ไหมพี่ และภาระที่ตามมาหลายอย่างค่ารถค่าบัตรค่าบ้านค่าอะไรนู่นนี่นั่น
หยุดไปวันไหนมันก็เท่ากับเงินไม่ได้แล้วไม่เหมือนกับผู้รายเดือน
ตายแน่ <laughs> ก็ต้อง ทำยังไงอ่ะไหนหลานก็ต้องเรียนหนังสือค่าใช้จ่ายอ่ะค่าบ้านค่ารถอีกอ่ะเราจะเอาที่ไหนอ่ะ
เราไม่ทำงานตีว่าครึ่งเดือนพอนะครึ่งเดือนนี้เงินหายเท่าไหร่แล้ว แล้วเราจะเอาอะไรกินล่ะครับ ลูกเราเมียเราหลานเราจะเอาอะไรกินล่ะ
ไม่ใช่ว่าเวลามีไม่เก็บนะลูกประหยัดนะยอดเรามันไม่ได้อย่างซื้อของมาบางทีก็เสียหายใช่ไหมครับพอยอดไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องไปควักเงินเก่าที่เราเคยขายได้อะไปซื้อของพอไปซื้อของกลายเป็นว่าเงินมันหมุนไม่ทันไอ้กินคนเรามันยังอดทนได้นะแต่รายวันถ้ามันจี้มานะ มันมีปัญหาเลยนะนอกจากว่าเราจะเคลียร์กับทางต้นที่เราเอาเงินเขามาอย่างเงี้ย
ที่ผมเข้าใจความรู้สึกนะผมเคยถามว่าวันนี้ขายของได้เท่าไหร่เขาบอกพี่เชื่อไหมว่าวันนี้หนูขายของได้100 เดียวเอง มาขายตลาดนัดขายได้300ยังไม่คุ้มกับค่าน้ำมันที่จะเดินออกมาค่ารถเมล์เลยมันเกิดวิกฤตอย่างนี้มามันซ้ำเติมเศรษฐกิจเราแล้วมาเจอโควิดเนี่ย เราเข้าใจถึงคนรากหญ้าเลยว่า วันละ320 บาทเนี่ย เขาใช้วันต่อวันจริงๆถ้าหยุดงาน สัก3 วัน 5 วันเป็นเรื่องเราก็เลยคิดกับ เพื่อนๆญาติๆบอกว่าเอ้ยเราต้อง ลงมาช่วยเป็น เล็กๆเผื่อคนอื่นจะได้มาร่วมหรือว่าร้านค้าอื่นจะได้มาร่วม
หลังจาก22 วันนี้มันจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีแบบนี้อีกหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้
วางแผนก็คือต้องกลับไปหากินผักกินอะไรที่บ้านนอก ถ้าเมื่อออกมาขับรถไม่ได้ ก็ต้องตามเขาไป เพราะลูกเมียไปอยู่ที่นู่นเราก็ต้องไปกับเขาด้วย
ถ้าเขาอยู่กรุงเทพก็มีค่าใช้จ่ายเขาก็กลับต่างจังหวัดกัน
แต่ผมคิดนะที่ว่าถ้ามีการแบบว่าห้ามออกจากบ้านนะ โจรเกิด รัฐบาลก็จะเอาควบคุมไม่อยู่ แต่รัฐบาลส่งเสบียงถึงบ้านส่งเงินถึงบ้านทุกหลังทุกหลังนะมันก็โอเคคนก็อยู่ได้
ไม่ต้องมาเอาเงินมาแจก พักชำระหนี้ให้เขา โดยที่รัฐบาลมาเป็นตัวรองรับให้
สิ่งที่แบงค์ทำตอนนี้คือออกมาตรการของแต่ละแบงค์ออกมา แต่ส่วนใหญ่อะ เป็นการพักชำระต้น ซึ่งต้นกับดอกเนี่ย สมมติกู้เนี่ยจ่ายเดือนละ10,000เนี่ยต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ดอกอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะ ซึ่งแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่คือหน้าที่ของรัฐอะที่เขาจะต้องจัดการตรงนี้ให้ได้อะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังกันหมด